สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชมมื้อนี้มาพบกับช่องยายไพศรี Channel คือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้ามื้อนี้ยายไพศรีก็ได้นำข้อมูลแนวทางเลขเด็ดมาให้พี่น้อง ชมพี่น้องพิจารณาเป็นแนวทางงวดประจำวันที่ สิบหก กันยายนเนาะจ้าพี่น้องจ้าก่อนจะไปรับชมรับฟังยายไพศรีก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ยายไพศรีนำเด้อจ้าพี่น้องแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะเนาะยามยายไพศรีลงคลิปใหม่ๆหรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆพี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะจ้าพี่น้องมักอาจารย์ใดชื่นชอบอาจารย์ใดหรือว่าจะคอมเมนต์เข้ามาคุยมาทักทายกับยายไพศรีกะคอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้ก็บ่เว้าหลายยายห้างจ้าไปเบิ่งข้อมูลแนวทางอาจารย์ท่านแรกเพิ่นเลยเนาะจ้า แนวทางนี้ยายไพศรีก็ลงให้เทื่อนึงเลยล่ะจ้าเพิ่นบอกว่ายายเอ้ยว่าซั่นเอาแนวทางของแอดหอยขมมาให้นำแน่เด้อว่าซั่นก็เลยเอามาให้เบิ่งเนาะค่ะพี่น้องค่ะแอดหอยขมว่าซั่นจ้าเลขติดบนแอดหอยขมเนาะค่ะพี่น้องเนาะก็พิจารณาเป็นแนวทางใดเนาะค่ะ เพิ่นบอกว่าแนวนี้ล่ะเพิ่นบอกว่างวดที่แล้วเพิ่นเข้าสามกับแปดเลยเนาะจ้ะเลขติดบนมาสาม สองแต่แปดข้างล่างก็มาเนาะจ้ะงวดนี้เพิ่นบอกว่าเลขติดบนมีหนึ่ง สอง ห้า หกว่าซั่นจากแนวทางของแอดหอยขมเนาะค่ะผู้ใดติดตามผลงานแอดหอยขมก็แคปหน้าจอเป็นแนวทางได้เลยเนาะจ้ะลงเทื่อนึงแล้วล่ะค่ะพี่น้องค่ะแต่ว่าเพิ่นอยากได้ก็เลยเอามาให้เบิ่งอีกเทื่อนึงเนาะค่ะพี่น้องบ่ว่ากันเนาะจ้ะเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าจังซี่ล่ะพี่น้องค่ะ เพิ่นบอกว่าแนวทางของแอดซักว่าซั่นจ้าพี่น้องเพิ่นบอกว่า สิมาสิไปต่อหรือพอแค่นี้ว่าซั่นสิบหน่วยข้างเทิงเพิ่นจับคู่ให้แล้วเนาะค่ะแนวทางของแอดซักเนาะค่ะเพิ่นบอกว่าเจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดหก เจ็ดเจ็ด ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์หกและศูนย์เจ็ดอันนี้คือแนวทางเทิงของแอดซักเนาะค่ะพี่น้องผู้ใดติดตามผลงานของแอดซักอยู่กะแคปหน้าจอจวดจาดฟาดบึ้มได้เลยเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าจังซี่ล่ะพี่น้องคะแนวทางของอาจารย์เชษฐ์เมืองอุบลเนาะค่ะเนาะอาจารย์เชษฐ์เมืองอุบลแล้วบอกว่าเอ่อ สิบหกกันยาว่าซั่นสามตัวเพิ่นมาเบิ่งจ้าพี่น้องสี่ สาม หนึ่ง สี่ สอง หนึ่ง สี่ สอง สอง เอ่อสองตัวก็คือสี่ หนึ่ง สอง หนึ่ง สาม หนึ่ง สอง สอง สี่ สองฟันสาม หนึ่งกับเอ่อสองสองว่าสั่นจากแนวทางของอาจารย์เชษฐ์เมืองอุบลเนาะค่ะเนาะกะผู้ใดมักแนวทางของอาจารย์เชษฐ์เมืองอุบลอยู่กับแคปหน้าจอจวดจาดฟาดเบิ่มได้เลยเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่า แนวทางของพ่อใหญ่เสาว่าซั่นจ้าพี่น้องจ้าพ่อใหญ่เสาแล้วว่าชุดร่วมว่าซั่นเนาะจ้าบนล่างว่าซั่นเนาะค่ะพ่อใหญ่เสาเราบอกว่าสิบสี่คู่ว่าซั่นเนาะค่ะเพิ่นว่ามี สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้า ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้า ห้าศูนย์ หกเจ็ด หกแปด หกเก้า หกศูนย์ เจ็ดแปด เจ็ดเก้า และเจ็ดศูนย์ อันนี้คือแนวทางของพ่อใหญ่เสาเนาะค่ะพี่น้องกับผู้ใดติดตามผลงานแนวทางของพ่อใหญ่เสาก็แคปหน้าจอจวดจาดฟาดบึมได้เลยเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของอาจารย์ชวโรจน์เนาะจ้ะ อาจารย์ชวโรจน์เราบอกว่าเด่นบนตัวเดียวว่าสั่นเนาะค่ะพี่น้อง ผู้ใดรอแนวทางเด่นบนตัวเดียวของอาจารย์ชวโรจน์จวดจาดได้เลย งวดที่แล้วเราบอกว่าเราให้สามเนาะค่ะพี่น้องเนาะ จากแนวทางอาจารย์ชวโรจน์เนาะจ้ะ มาสามสามสองค่ะพี่น้องคะ งวดนี้อาจารย์ชวโรจน์เราบอกว่าเด่นศูนย์เนาะจ้ะ เพิ่นจับให้พร้อมพี่น้อง สามศูนย์ห้าว่าสั่นจากแนวทางอาจารย์ชวโรจน์เนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางเส้นเหล่าว่าสันจ้าเพิ่นว่า อ่าหยอดชอบบนว่าสันจ้าเพิ่นว่าเนาะ เพิ่นว่าข้างเทิงเอ่อสองตัวเทิงสามตัวเทิงและสองตัวเทิงและสองตัวล่างเนาะพี่น้องสามตัวเทิงคือสี่สองเก้าเม็ดเดียวสองเก้าเนาะจ้ะข้างล่างห้าหกตัวเดียวแค้นๆว่าสันจ้าพี่น้องมักตัวใดก็จวดจาดฟาดบึมได้เลยเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางว่าสั่นมาเบิ่งแนวทางหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วย และแนวทางของอาจารย์มังกรเมลัยเนาะค่ะ มาเบิ่งค่ะหลักร้อยเพิ่นเนาะจ้ะหลักร้อยมีแปด มีหกมีแปดมีหนึ่งมีสองหลักสิบแปดเก้าศูนย์หนึ่ง หลักหน่วยมีศูนย์หนึ่งสองสามมาสั่นอันนี้คือแนวทางเลขเด่นบนตัวเดียวเนาะค่ะแนวทางเน้นหลักร้อยว่าสั่นสามเนาะค่ะพี่น้องคะจากแนวทางของอาจารย์มังกรเมลัยเนาะจ้ะเพื่อนเน้นหลักร้อยเนาะค่ะเน้นสามหลักร้อยว่าสั่นจากแนวทางของอาจารย์มังกรเมลัยเนาะค่ะพี่น้องแคปหน้าจอเอาไปขยายเบิ่งได้เลยเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางสิบบนและดับผีเสื้อเทวดาให้โชคเนาะจ้ะมาเบิ่งสิบบนเพิ่นก่อนเนาะจ้ะผู้ใดอยากได้เลขดับก็แคปหน้าจอเลยเนาะค่ะพี่น้องเนาะเพิ่นบอกว่าสิบบนงวดที่แล้วมาสามเนาะจ้ะงวดนี้หลักสิบบนมีศูนย์ หนึ่ง สอง สี่ เก้าแนวทางสิบบนของผีเสื้อเทวดาให้โชค อีกฝั่งหนึ่ง เลขดับเนาะจ้ะดับพิฆาตวสันจากครั้งที่ร้อยสามสิบสี่เนาะค่ะเนาะสิบหกทับเก้าทับหกหาแนวทางของดับผีเสื้อเทวดาให้โชค ดับบนดับล่างเนาะค่ะผู้ใดมากระจวดจาดฟาดบึมแคปหน้าจอเป็นแนวทางใดเลยนะจ๊ะดับประหยัดงบวสันเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าแลนลางงวดที่แล้ว บ่บ่เข้าว่าซั่นจ้ามาเบิ่งงวดนี้จ้าเพิ่นว่าเด่นล่างคือสองกับหกเนาะจ้ะเด่นบนคือห้ากับแปดว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าจากแนวทางของอาจารย์กรมเกตโนตีเนาะค่ะผู้ใดมักแนวทางเลขวิ่งอาจารย์กรมกะแคปหน้าจอจวดจาดฟาดบึ้มได้เลยเนาะค่ะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเอามาสรุปให้เบิ่งเนาะจ้ะสามตัวบนของซังคนขี่ตั๋วเนาะจ้ะชุดเต็มและชุดตัดเนาะค่ะเนาะชุดเต็มมีสอง สามเอ่อชุดชุดตัดเพิ่นสองสามศูนย์และสองศูนย์สามเนาะจ้ะอันนี้คือชุดตัดเน้นๆมาแล้วเนาะจ้ะแต่ว่ามาเบิ่งชุดเต็มเพิ่นนะจ้ะ ศูนย์สามศูนย์ สองสามศูนย์ สามสามศูนย์ ห้าสามศูนย์ หกสามศูนย์ เจ็ดสามศูนย์ แปดสามศูนย์ เก้าสามศูนย์ ชุดฟันก็คือสองสามศูนย์และแปดสามศูนย์ค่ะพี่น้องคะที่แน่ๆเลขบนเพิ่นน่ะสองตัวเน้นๆก็คือสามศูนย์ค่ะพี่น้องคะจวดจาดฟาดเบิ่มไปเลยเนาะค่ะเนาะถ้าเพิ่นบ่มาสามตัวถ้าเพิ่นมาแบบนี้เพิ่นมาแบบนี้ก็น่าจะโอเคของเพิ่นเนาะค่ะพี่น้องสามศูนย์เม็ดเดียวข้างเทิงเนาะค่ะพี่น้องบ่เกี่ยวกับลางเนาะจ้ะเนาะลางเพิ่นลงให้แล้วเนาะค่ะพี่น้องอันนี้คือแนวทางซังคนขี่ตั๋วเนาะค่ะเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางบินป่าสมศรีว่าสันหายไปนานกลับมาแล้วเนาะค่ะผู้ใดรอแนวทางบินป่าสมศรีเนาะจ้ะสามเก้าแปด สามหกแปด หกแปด แปดหก เก้าแปด แปดเก้าจากแนวทางของบินป่าสมศรีเนาะจ้ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางสองตัวมาได้ทั้งเทิงและทั้งล่างว่าสั่นสูตรใหม่งวดที่สองว่าสั่นแนวทางของคุณชายเนาะจ้ะมาได้ทั้งเทิงและทั้งล่างงวดที่แล้วเข้าแปดสามเนาะจ้ะงวดนี้เพิ่นจับคู่ให้เนาะจ้ะคู่เด่นเพิ่นก็สิมีเอ่อเก้ากับหนึ่งหลักสิบเนาะจ้ะหลักหน่วยก็จะมีสี่ห้าหกเพิ่นเลยจับให้เก้าสี่ เก้าห้า เก้าหก หนึ่งสี่ หนึ่งห้าและหนึ่งหกพี่น้องจ้าจวดจาดฟาดบึมเลยเลยเนาะค่ะเนาะอันนี้คือแนวทางมาได้ทั้งเทิงและทั้งล่างจากแนวทางของคุณชายเนาะจ้ะคูณหกเอ่อหนึ่งหกหกหนึ่งของคุณพี่ชมจัดก็ตามมาเนาะค่ะเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวของยายผายายผาเราสรุปมาให้แล้วค่ะพี่น้องค่ะเอ่อเราสรุปมาให้แล้วเนาะค่ะพี่น้องเราบอกว่าเลขสามตัวรุ่นคือสามสองห้าเม็ดเดียวเน้นๆมาครบบนยายผาคือสองสามสี่ห้าหกว่าสันจ้าพี่น้องจ้าแต่ว่าชุดเดียวเน้นๆคือสามสองห้าจวดจาดฟาดเบิ่มได้เลยเนาะค่ะจากแนวทางเม็ดเดียวเน้นๆยายผาเนาะค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทาง คู่เต็งโตดบนของแอดชายกูลเนาะจ้างวดที่แล้วเขาสามสองเด้อแอดชายกูลเราพยายามทำสูตรใหม่ขึ้นมาให้เฮาเรื่อยๆเนาะค่ะพี่น้องเนาะ กะเพิ่นเป็นผู้คิดสูตรเฮาเป็นผู้รอเบิ่งของเพิ่นเนาะจ้ะพี่น้องก็ขอให้เฮงๆรวยๆเนาะจ้ะงวดที่แล้วเพิ่นเข้าสามสองเนาะค่ะพี่น้องเนาะของแอดชายกูลเนาะจ้ะงวดนี้มาตามต่อจ้าเพิ่นบอกว่าหกห้า หกหก เจ็ดห้าและเจ็ดหกแนวทางบนอย่างเดียวจวดจาดฟาดเบิ่มเลยเนาะค่ะเนาะบนบ่มีลางจากงวดนี้บนอย่างเดียวเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเทวาโชคลาภสามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งว่าสั่นคู่โตดเนาะจ้าเพิ่นมีมาแค่สองตัวละชุดเต็มของเพิ่นเนาะจ้ามาเบิ่งชุดเต็มเพิ่นก่อนเนาะจ้าชุดเต็มเพิ่นก็อยู่ฝั่งทางนี้เนาะ เพิ่นมีห้าศูนย์ ห้าสี่ ห้าแปด หกศูนย์ หกสี่ หกแปด เก้าศูนย์ เก้าสี่และเก้าแปดตัดออกมาเน้นๆเหลือสี่คู่ค่ะพี่น้องคะสี่หก สี่เก้า แปดหกและแปดเก้าจากแนวทางเทวะโชคลาภชุดสองตัวถึงเพิ่นเนาะจ้ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของอาจารย์เอกนักคำนวณเนาะจ้ะเด่นบนกันล่างว่าสั่นจ้าพี่น้องจ้าเด่นบนกันล่างเนาะงวดที่แล้วมาล่างเนาะจ้าเจ็ดกับแปดว่าสั่นงวดนี้สี่กับห้าเด่นบนกันล่างว่าสั่นจ้าจากแนวทางของเอ่ออาจารย์เอกนักคำนวณเนาะค่ะเลขวิ่งเพิ่นจ้าผู้ใดรอแนวทางเลขวิ่งเพิ่นก็แคปหน้าจอจวดจาดฟาดบึมได้เลยเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าเลขวิ่งปูดวงว่าสั่นเพิ่นว่าค่ะพี่น้องคะเลขวิ่งเนาะจ้าห้าศูนย์เก้าลองเอาไปจับเบิ่งค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางชนะใจผมหาสามว่าสั่นแนวทางของคุณชายกทมโดนโดนเพิ่นจะลงให้เฮาเทื่อหนึ่งเนาะค่ะเพิ่นบอกว่าเลขสองตัวมีห้าสอง ห้าสาม หกสองและหกสามที่เพิ่นมักที่สุดก็คือเลขห้าสามล่ะค่ะพี่น้องค่ะจากแนวทางของคุณชายกทมเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าเฮามาปิดท้ายด้วยแนวทางสิบบนค่ะสิบบนแนวทางของอาจารย์มังกรเมลัยอาจารย์มังกรเมลัยเพิ่นก็ทยอยทยอยลงมาให้เฮาแล้วเนาะค่ะผู้ใดมักแนวทางเพิ่นจวดจาดได้เลยเนาะจ้ะสิบบนงวดที่แล้วสามกับสองว่าสั่นมาทั้งสิบทั้งหน่วยเนาะจ้ะงวดนี้หกกับเจ็ดว่าสั่นจากแนวทางสิบบนของอาจารย์มังกรเมลัยเนาะค่ะเนาะ ท้ายคลิปนี้ยายไพศรีก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้าที่ได้เข้ามารับชมรับฟังก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆสุขุสุขคนเด้อจ้าว่าจะใดที่ยายไพศรีเว้าบ่ม่วนหรือว่ายายไพศรีอ่านตัวเลขผิดยายไพศรีก็ขอโทษขออภัยหลายๆเนาะค่ะเนาะ ยายไพศรีก็ขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์เนาะจ้าที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทางให้ยายไพศรีมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะจ้าขอบคุณหลายๆเด้อจ้าสวัสดีจ้า